ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เมื่อกี้นี้ภาคแรกนี่มันต่อสักสิบสามนาทีแล้วมันมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต่อเลย ต่อว่าอย่างไร ต่อว่าตอนนี้ผมพูดถึงว่า เอ่อ อย่างนี้ครับเราบอกว่าเราติดเชื้อเนี่ย นะ แล้วเราไปไหนไปไหนเนี่ย เราจะเลิกใส่หน้ากากไว้ยังไงผมอยากจะให้เราไม่เลิกใส่หน้ากาก เพราะว่าอย่างน้อยตอนนี้ไข้หวัดใหญ่เนี่ยหมอตามโรงพยาบาลก็จะเริ่มให้เราฉีด ไข้หวัดใหญ่ละ จำนวนไข้หวัดใหญ่ มีเสียชีวิตต่อปีจำนวนเยอะพอสมควรนะครับ ก็ให้รู้ว่าไข้หวัดใหญ่ ไอ้ที่มัน เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ดื้อต่อแบคทีเรียต่อ ยาปฏิชีวนะมีอยู่นะครับ แล้วเราก็ต้องระวังรักษามันนะนะ ไม่งั้นเราก็จะยุ่งกับมันมากมากเลย นะ ว่าตรงนั้นนะข้อความที่มันหายไป อ่ะแล้วเราก็มาถึงตอนสองของเรา ตอนสองของเราผมก็อยากจะให้เราดูแลสุขภาพ สุขภาพของเรานะครับ แบบ ชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอนั่นแหละ นะ ก็มา ให้มาดูว่า เราจะเอาอย่างไรทบทวนกันใหม่ ในช่วงนี้นะ ว่า เรา โรคเราเนี่ยนะ ถ้าหากเราเดินตามชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอก็เหมือนกับดรฮิโรมิชินยานั่นแหละ ที่ดูแลตั้งแต่การออกกำลังกายการดูแลจิตใจการ ดูแลอาหารการกินเนี่ยนะ ก็ เพื่อจะให้สุขภาพมันเข้าท่าเข้าทางเนาะ ผมก็จะเล่าให้ฟัง คือดรฮิโรมิชินยาเนี่ยท่านท่านกำหนดอาหารของท่านนะนะ ว่าอย่างนี้ครับ การถ่ายคล่องนี่เป็นเรื่องสำคัญท่านก็แนะนำให้ ทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟนะครับ ทีนี้ ถ้าเราอยากจะให้ชีวิตเราแข็งแรงประหยัดพลังงานไว้ ดูแลกับสุขภาพนะครับ ตื่นเช้ามาตื่นเช้ามาก็ ปิดขี้เกียจบนที่นอนนั่นแหละครับขยับกาย เบาๆเนาะ ลืมตาลืมตาก็แกว่งมือกับเท้า นิดหน่อยนะครับแล้วค่อยลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาก็ถ้าท่านนอนแอร์ก็ปิดแอร์สักหน่อยก็ได้ครับแล้วเปิดหน้าต่างหายใจ เอาอากาศ จากข้างนอกนะ หายใจเข้าลึกๆนะ หายใจเข้าลึกๆรับอากาศสดชื่นยามเช้าแทนอากาศ เสียที่สะสมอยู่ในปอด อย่างนี้ครับ ไอ้ตรงเนี้ย ทำนี้ทำยังไง ก็หายใจเข้าลึกๆนะ ก็นับในใจหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็กั้นหายใจ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ไอ้ตอนกั้นหายใจนับเจ็ด เอาลิ้นแตะริมฝีปากบนเพดานปากบน เป่าลมออกนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ทำอย่างนี้สามรอบพอครับทบทวนเนาะพูดเร็วไปไหม หายเปิดหน้าต่างปิดแอร์เปิดหน้าต่าง เพื่อจะหายใจเอาอากาศจากภายนอก อากาศยามเช้าเนาะหายใจเข้า เปิด แล้วก็กั้นหายใจ ตอนหายใจเข้านับหนึ่งสองสามสี่ กั้นหายใจนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอาลิ้นแตะเพดานปากด้านบน เป่าลมออกนับในใจหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะ ทำสามรอบพอละ นะ พอเสร็จแล้วเราก็ กลับมากลับมานอนที่เตียงนะครับนอนหงายนะ นอนหงาย ยกมือทั้งสองข้างสลับไปมานะ แล้วก็ถีบ ยกเท้าถีบจักรยานอากาศนะ ต่อไปก็ยกทั้งมือและขาสองข้างนะ ยกพร้อมกันนะนะ ได้เห็นนะเนาะ แล้วก็บิดขี้เกียจซะหน่อยเป็นการกระตุ้นให้เลือดลมน้ำเหลืองไหลเวียนให้สะดวก พอรู้สึกหายมึนหายง่วงแล้วนะก็ลุกจากเตียง ลุกจากเตียงเนี่ยเอามาแกว่งแขนครับแกว่งแขนสักครั้งละร้อยกว่านะ แล้วก็จะบริหารอะไรก็ตามใจ ตามใจ อีกสักห้านาทีนะ ความจริงก็คือ ดร.ฮิรุมิชยาก็บอกเปิดเพลงฟังอ่ะนะแล้วของเขาก็เต้นรำ พวกเราอาจจะไม่ต้องนะเนาะนะนะ เสร็จสับก็ ทีนี้ออกมาละ <laughs> ออกจากที่นอนมาได้ละนะ ก็ดื่มน้ำอุ่นครับดื่มน้ำอุ่นสักสองแก้ว นะ ก็ พอดื่มน้ำอุ่นสองแก้วก็อาจจะเดินไปเดินมานะ สักยี่สิบนาที สักยี่สิบนาที ตรงนี้อาจจะรับประทานผลไม้ผลไม้ ผลไม้พอสมควรของเราเยอะเลยนะมะม่วง ตามฤดูกาลนะนะผลไม้ แล้วหลังจากนั้นอีก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่อยรับประทานอาหารเช้าครับ นะค่อยรับประทานอาหารเช้า อาหารเช้าก็ของดร.ฮิโรมิชิยะท่านก็แนะนำให้กิน ข้าวกล้อง นะธัญพืช แล้วผักสดต่างๆได้อีก นะก็คือ แต่ของเราก็คือผักจิ้มน้ำพริกแหละครับ ผักลวก ถั่วหมัก อาจจะมีสาหร่ายเป็นแกงจืดได้ อันนี้คือแนะนำอาหารตอนเช้าเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็อาบน้ำอาบท่าแล้วนะ ก็กลางวัน กลางวัน สิบเอ็ดโมง ดื่มน้ำ อันนี้ดร.ฮิโรมิชิยะท่านท่านพูดเอาตัวท่านเลยนะท่านดื่มน้ำสองแก้ว คือแก้วละสองร้อยห้าสิบซีซีเนี่ย แล้วก็ หลังจากดื่มน้ำแล้วอีกครึ่งชั่วโมงจะกินผลไม้ครับ กินผลไม้ ตามสะดวกนะ ท่านบอกว่าคนส่วนใหญ่ถูกฝึกให้กินผลไม้หลังอาหาร ซึ่งท่านบอกว่า กินเป็นผลไม้ก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมงก็จะดีกว่า เพราะมันช่วยให้ย่อยง่าย เราจะช่วยการทำงานของลำไส้ ทั้งกระเพาะ อาหารและลำไส้เล็กทำงานได้ดีขึ้น คือถ้าเรารับประทาน ผลไม้ก่อน ก่อนอาหารนะนะ จะระดับน้ำตาลใน ในผลไม้เนี่ยมันจะค่อยๆจะค่อยๆทำให้ ทำให้เรา รู้สึกอิ่มว่างั้นเถอะ ว่า เป็นการ ไม่ให้เรารับประทานอาหารมากไปว่างั้นเถอะนะ อาหารมื้อเที่ยงเนี่ย ควรเป็นอาหารสดครับ เป็นสลัดสลัดผักน่าจะดีที่สุดนะนะ เพราะสลัดผักเป็นอาหารสดที่กินย่อยง่าย นะครับ ถ้าในในญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาเสิร์ฟ อาหารจานแรกก็มักจะเสิร์ฟ เป็นอาหารมังสวิรัติก่อน แล้วก็เป็นอาหารจานหลักก็ส่วนมากก็เป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์หรือเนื้อปลา เพื่อให้กระเพาะทำงานดีขึ้น แต่เนื่องจากดร.ฮิโรมิชินยะท่านกินมังสวิรัติ ท่านก็กินเป็นผักลวกผักลวกต่างๆแทน ก็อย่างว่าแหละก็อาจจะกิน ผักสดผักสลัด อาจจะกินไม่ได้เยอะนักนะเราก็ปรับ ปรับแต่งมาเป็นของเรา ผักทั้งหลายที่เราจะกินเอาไปปั่นเลยครับ ปั่นเป็น เป็นน้ำ <laughs> น้ำปั่นด้วยความแรงของผมมีเครื่องปั่น สองพันห้าร้อย สองหมื่นห้าพัน รอบ ก็ดื่มแก้วนึง ดื่มแก้วนึงน้ำปั่นผักเนี่ยผมปรับจากดรฮิโรมิชินยะไป เป็นดรหู <laughs> ก็ มีแอปเปิ้ล มีแครอท แล้วก็มี <coughs> อ้าวผมชอบลืมเจ้าตัวนี้เรื่อยเลย บู อ้าวเอาแล้วลืมทุกทีไปนะ มันเป็นอะไรกับผมก็ไม่รู้เนาะ ก็ พอ ปั่นเสร็จแล้วก็ดื่ม ทีนี้หลังๆเนี่ยครับเพื่อจะให้ ดื่มง่ายใส่สับปะรดไปหน่อยสักชิ้นสองชิ้นก็ได้ครับ ก็จะอยู่ดี นะ ก็อ่ะ เสร็จแล้วก็อันนี้ก็เป็นอาหาร กลางวัน เสร็จแล้วก็อาจจะงีบสักยี่สิบนาที แล้วค่อยทำงาน ก็จะทำงานสบายสดชื่นทั้ง ทั้งบ่ายเลยนะ ทีนี้ตอนเย็น ตอนเย็น คือระหว่างหลังอาหารตอนบ่ายนะครับ ส่วนมากก็จะกินของว่างแต่เราอย่าไปกินมันเลยของว่างเนาะนะ ท่านบอกว่าพอสัก คือเราทานน้ำตอนเที่ยงเลยใช่ไหม ตอนบ่ายสองโมงครึ่งก็ดื่มน้ำอีกสักสองแก้วนะ พอหลังจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมงก็ดื่มผลไม้ กินผลไม้ไม่ใช่ดื่มกินผลไม้ แล้วก็หลังจากนั้นก็อีกสักครึ่งชั่วโมงค่อยไปกินอาหารเย็น อาหารเย็นท่านก็แนะนำให้เป็นอาหาร อันนี้ไม่ใช่ อาหารปรุงละอาหารปรุงปรุงสุกแล้วนะ อาหาร นี่ก็จะเหมือนกับอาหารตอนเช้าต้องเคี้ยวช้าๆแล้วค่อยกลืน ก็คือพวก ข้าว ข้าวกล้องอะไรตัวหลักใหญ่ใจความนะ ค่อยๆเคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดนะ แล้วก็ พอละ แค่นั้นนะครับชีวิตก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุข ดรฮิโรมิชิยะท่านว่านั่นอย่างนี้นะ พอรับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้วนะ ก็ถ้าหากตามอย่างเนี้ยก็จะเสร็จก่อนห้าโมงเย็น ช่วงนี้ก็ ไม่กินอะไรแม้แต่น้ำก็อย่าเพิ่งไปดื่มมันก่อนนะ แต่ว่าถ้าเกิดมันอากาศร้อนกระหายน้ำก็ให้ดื่มน้ำสองร้อยห้าสิบซีซีแก้วแก้วหนึ่ง แต่ต้องดื่มก่อนเข้านอนสักหนึ่งชั่วโมง แล้วเลี่ยงการดื่มน้ำนอนตอนดึกนะ ดร.ฮิริมชินยะท่านบอกว่าการที่เราจะกิน นะ ผลไม้ทุกวันทุกวันเนี่ย ไม่ไม่อันตรายอะไร แต่ควรรับประทาน ผลไม้ก่อนอาหารเสมอ แล้วก็ก่อนสักชั่วโมงนึง นะ หรือครึ่งชั่วโมงก็จะดีมาก นะ อยู่ดร.ฮิริมิชินยะว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็เข้ามา เอนกายของเราดร.ฮิริมชินยะท่านแนะนำนี้ครับ อาหารหลังอาหารกลางวันน่ะควรจะหาเวลางีบสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที นะ แล้วก็ถ้าตอนไหนรู้สึกเหนื่อยๆอาจจะฟุบหลับสักห้านาทีก่อนก็ได้ครับ การงีบกลางวันเนี่ยนะครับ ควรจะ นอนท่าสบายๆท่านแนะนำให้นอนคว่ำด้วยซ้ำไปนะ แต่บางทีอาจจะ นอนพับแขนบนเก้าอี้ฟุบหลับเหมือนเด็กนะครับ บนเก้าอี้แล้วก็ท่าที่ พวกเราคนไทยถือว่าหมายอย่าทำอย่างนี้หยาบคายแต่ว่าถ้าเราอยู่ในห้องคนเดียวก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อยู่บนเก้าอี้เอาขาพาดโต๊ะให้สูงกว่าหน่อยนึงนะ ก็ งีบหลับตรงท่านี้ครับ มันจะช่วยทำให้เราหายเหนื่อยนะ แล้วพอตื่นขึ้นมาก็จะทำงานได้ดีนะครับ การ คือตอนที่เรางีบนะการขับไหลการไหลเวียนของโลหิตต่อมน้ำเหลืองประสาท ทุกอย่าง มันจะกลับเข้าที่ เป็นการพักผ่อนนอนหลับจริงๆเลยนะ แล้วหลังจากนั้น มันช่วง ยี่สิบ นาทีเนี่ยมันก็มีการซ่อมแซมส่วนสึกหรออะไรของมันพอเรา ลุกขึ้นมาก็จะทำงานได้อย่างดีๆเลยนี่ ดร.ฮิริมิทินยาท่านอธิบายให้เราฟังอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วท่านก็มาพูดถึงทฤษฎีของท่านคือทฤษฎีเอนไซม์ ทฤษฎีของท่านนี่มีหมอหลายคนใน หลายชาติท่าน สู้กับท่านว่ามันไม่น่า แต่เอาเถอะท่านก็บอกว่าเป็นสมมติฐานเฉยๆนะนะแต่ว่าไม่รู้แหละจะทำแล้วมันดี แต่ยังหาเหตุผลอธิบายไม่ได้ท่านก็เลยอธิบายกลางๆไว้ว่าอย่างนี้ ท่านฉันเชื่อว่ามนุษย์เรา ทำงานอะไรก็แล้วแต่ นะ ล้วนแล้วตั้งต้นต้องใช้เอนไซม์ทั้งสิ้นเลย เอนไซม์นะครับ เมื่อนอนในท่าสบายๆร่างกายก็จะได้พักผ่อนถึงแม้จะสั้นแค่สิบห้านาที ช่วงนั้นร่างกายก็ไม่ต้องใช้เอนไซม์เลยนะ ไม่ต้องใช้เอนไซม์ไปทำงาน เอนไซม์ก็จะไปกระตุ้นภาวะ และกลไกต่างๆของร่างกาย กระตุ้นให้เกิดการผ่อนคลาย นะ ความเหนื่อยล้าของร่างกายก็จะลดลง ถ้าสมมติว่าเรา รู้สึกง่วงหรือเพลีย สังเกตไหมครับ ได้งีบ ห้าถึงสิบ นาทีอาการง่วงเพลียพวกนี้ จะหายไปอย่างรวดรวดเร็ว ดีกว่าไปฝืนทำงานต่อนะ เพราะฝืนทำงานต่อขณะที่ง่วงนะครับนอกจากงานไม่ดีแล้วนะ นอกจากงานไม่ดีแล้ว ก็ไม่ดีกับผลผลของสุขภาพด้วยนะ ท่านที่รู้วิทยาท่านบอกว่าเดี๋ยวนี้หลายองค์กรของท่าน ยอมรับว่าการงีบตอนกลางวันก็ดี ขนาด สถานที่ทำงานหลายแห่ง จัดที่นอนให้พนักงานเลยนะ ดอกเตอร์ฮิโรมิจินยะท่านบอกเวลาที่เหมาะสมน่าจะเป็นเที่ยงถึงบ่ายโมง นะ ทีนี้ท่านบอกว่าของท่านน่ะมันเป็นเป็นคลินิกรักษาคนไข้ ไม่สามารถให้พนักงานไปนอนพร้อมๆกันเนี่ยเนาะ ก็เลยผลัดอาหารกลางวันกับ เวลาพัก ให้ไม่ตรงกันนะ ในช่วงทำงานถ้ามีโทรศัพท์เข้า แล้วระหว่างที่พนักงานยังนอนอยู่นะ เราก็ตกลงกันว่าเราจะไม่ ไปปลุกเพื่อจะมารับสายโทรศัพท์ นะท่านว่าของท่านอย่างนี้นะครับ ทีนี้ท่านบอกว่าการหลับนอนเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้สุขภาพดีนะ ในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นการสอนเพื่อให้สุขภาพดีก็คือนอนแต่หัวค่ำตื่นแต่เช้า เอซีก็สอนเหมือนกันของเราก็อย่างนี้ครับนอนแต่หัวค่ำตื่นแต่เช้า ท่านบอกไอ้อย่างนี้เป็นวิธีที่ทำอย่างถูกสุขลักษณะถูกธรรมชาติของมนุษย์เลย นะ คือถ้าเราทำสิ่งต่างๆเข้านอนตื่นนอนกินข้าวงีบ ทำให้ร่างกายอยู่ในสมดุลไม่ไม่หนักเกินไปนะ มันก็จะป้องกันการใช้เอนไซม์ของร่างกายที่ คือบางทีเราใช้เอนไซม์โดยเปล่าประโยชน์นะ ทีนี้ <coughs> ท่านบอกว่า ตัวท่านที่เรื่องไม่ชินยาเนี่ยท่านมีปัญหา คือ เวลาของท่านน่ะ ลำบาก เนื่องจากท่าน ทำงานสองประเทศ ทำงานในนิวยอร์กแล้วในโตเกียว นะครับ ทำให้เอนไซม์ของท่านมันวุ่นวาย ชีวิตส่วนใหญ่ท่านอยู่นิวยอร์ก กลับมาญี่ปุ่นปีละสองครั้ง ครั้งละสองเดือนความลำบากของเวลาที่ต่างกันเนี่ย ทำให้จังหวะชีวิตของท่านก็ลำบากไปด้วย ท่านสังเกตว่าร่างกาย นะ แต่ร่างกายของท่านเองพบเองว่าการทำงานกว่าจะกลับมา เข้าที่เนี่ยต้องใช้เวลามากกว่าสองอาทิตย์ แล้วก็ท่านก็มาอธิบายต่อว่า ความง่วงเนี่ยเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะ นะ สิ่งที่บอกให้รู้เป็นว่าเวลาดีที่สุดก็คือเวลาที่เราเข้านอน บางคนอาจจะ ใช้วิธีกินยานอนหลับยากล่อมประสาท เพื่อให้หลับ แต่ท่านบอกว่าพวกนี้ครับยาพวกนี้มันอันตราย เพราะมันเป็นยาที่ออกฤทธิ์ต่อสมองโดยตรงเนาะ มันก็อันตรายจริงๆเลยครับ ทีนี้ถ้าใช้ไปนานๆเราจะเป็นโรคขี้หลงขี้ลืมเนาะเป็นอัลไซเมอร์ได้เร็วขึ้นเนี่ยเจ้ายานอนหลับเนี่ยครับ ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่าถ้าใครกินยานอนหลับอยู่แล้วมีอาการขี้หลงขี้ลืมมากขึ้นมากขึ้น ขอแนะนำให้เลิกยานอนหลับ เพราะอันนี้คือสัญญาณอันตราย ทีนี้เกิดอาการนอนไม่ไม่หลับไม่จำเป็นต้องกินยาครับท่านว่า แค่ใช้ชีวิตให้ถูกสุขลักษณะ ถ้ารู้สึกง่วงก็ไปงีบ สักห้านาทีเพื่อให้เกิดภาวะสมดุลในร่างกาย ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เดี๋ยวตอนกลางคืนมันก็จะหลับสนิทไปเองครับ นะ เสร็จแล้วท่านก็มาบอกว่า ตอนนี้ มีเรื่องหนึ่งที่ต้องตกลงกันให้ดีนะ การออกกำลังกายมากเกินไปมีแต่เสียกับเสียนะครับ สิ่งที่เป็นที่จำเป็นสำหรับร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ก็คือการออกกำลังกายอย่างพอเหมาะ ดอกเตอร์ฮิโรมิชิยะท่านบอกว่าท่านออกกำลังกายตามแบบฉบับของท่านด้วยตัวเองอะนะ ทฤษฎีก็คือร่างกายเรามีระบบหมุนเวียนของโลหิตและน้ำเหลือง กระเพาะอาหารลำไส้ กระเพาะอาหารลำไส้ปัสสาวะ อากาศลมปราณ นะ ระบบพวกนี้จะต้องมีการหมุนเวียน อย่างสะดวก ไม่มีการอุดตัน ร่างกายจึงจะสมบูรณ์แข็งแรง นะ สิ่งพวกสิ่งพวกนี้ที่จะหมุนเวียนกันได้ วิธีที่จะมันเกิดการหมุนเวียนอย่างนี้ ต้องพึ่งการออกกำลังกาย ครับ ต้องพึ่งการออกกำลังกาย การเคลื่อนไหวร่างกายทำให้เลือดลม ไหลสะดวก ทำให้เซลล์ใหม่เข้าไปแทนที่เซลล์เก่าเซลล์เก่าได้ง่าย วิตามินและเกลือแร่ที่จำเป็นต่อการทำงานของเอนไซม์จะถูกลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้สะดวก ก็คือออกกำลังกายเลือดมันหมุนเวียนนะครับมันส่งผ่านทางกระแสโลหิตนั่นแหละ ผลก็คือกลไกต่างๆทั่วร่างกายก็ทำงานได้คล่องตัวร่างกายก็จะมีสุขภาพแข็งแรง เพราะฉะนั้น การออกกำลังกาย ที่เหมาะสมมันก็จะดีสำหรับสุขภาพ แต่ที่นี่บางคนคิดว่าออกกำลังกายเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งดีนี่ท่านต้องบอกว่าการออกกำลังกายที่ มากเกินไปเป็นการทำลายสุขภาพนะครับ เพราะยิ่งหักโหมเท่าไหร่คือยิ่งออกกำลังกายมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเกิดอนุมูลอิสระภายในร่างกายมากขึ้นเท่านั้นนะ ท่านบอกว่า คงได้ยินคนที่เป็นโรคหัวใจล้มเหลว คงได้ยินถึงคนที่มีอาการหัวใจล้มเหลวจากการวิ่งออกกำลังกาย นะ ซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนว่าการออกกำลังกายเกินไป ไม่ดีนะครับ ดอกเตอร์เฮลิมันจินหยันท่านเล่าอ่ะท่านเล่าอ่ะ มีผู้หญิงจำนวนมากชอบวิ่งจ็อกกิ้งทุกวันเลย ท่านบอกว่ารู้ไหมว่าถ้าอายุยี่สิบ วิ่งยี่สิบกิโลเมตรทุกวัน นะครับ ลองนึกดูนะผู้หญิงอายุยี่สิบวิ่ง วันละยี่สิบกิโลเมตรทุกวันจะเป็นอย่างไร นะครับ ท่านบอกว่าวิ่งเนี่ยมันจะวิ่งสปีดคือ ให้ดูพวกนักวิ่งมาราธอน เราจะเห็นว่านักวิ่งมาราธอนผู้หญิงเนี่ยนะ จะผอมแห้ง หน้าอกและก้นแฟบ ที่เป็นเพราะอะไร เพราะการออกกำลังกายมากๆเนี่ยฮอร์โมนผู้หญิงจะหลั่งออกมาไม่เพียงพอ นะเป็นทำให้ ลักษณะของผู้หญิงเนี่ย มันจะลดลงเนื่องจากฮอร์โมนเพศมันทำงานไม่เพียงพอ ทำให้ ทำให้สรีระตามธรรมชาติ ความเหมาะสมของร่างกายถูกทำลายไป ท่านบอกว่าอะไรก็ตามถ้าทำมากเกินไปเป็นเรื่องไม่ดีทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้น การออกกำลังกายก็ควร หา วิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับชีวิตของตัวเอง และสภาพจิตใจของแต่ละคนด้วยนะ การออกกำลังกายเนี่ยครับ ความเหมาะสมของการออกกำลังกายของแต่ละคนนั้นมันต่างกันไปนะ ดอกเตอร์ฮิโรมิชิยา ท่านออกกำลังกายหลายแบบหลายอย่างท่านก็ค่อยๆทำที่เหมาะสมกับท่านนะนะ ที่สำคัญคือต้อง ควบคุมความเครียดไม่ให้เกิดอนุมูลอิสระมากเกินไปนะ ข้อดีของการออกกำลังกายที่พอเหมาะก็คือทำให้เลือดลมไหลสะดวกก็คือตอนออกกำลังกายนะ นะทั้งเลือดทั้ง น้ำเหลืองมันก็จะไหลเวียนได้ดี โดยเฉพาะเลือดลมที่ไหลเข้าไปรับออกซิเจนในปอด สำคัญว่าอากาศสดชื่นที่เราอยู่ด้วยนะที่มันเข้าไปตอนที่เราออกกำลังกาย มันจะเข้าไปแทน อากาศเก่าๆ <laughs> ให้มัน คือให้มันกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะนะ ทีนี้ การสูดหายใจลึกๆวันละหลายๆครั้งก็ช่วยให้ปอดได้รับออกซิเจนได้มากพอนะ การหายใจลึกๆทุกครั้งเนี่ยเป็นการกระตุ้น ระบบประสาทเรียก sympathetic nerve nervous system เนี่ยครับ จะ sympathetic เนี่ยจะทำให้เกิดความมั่นคงทางจิต เพิ่มภูมิต้านทานของร่างกาย แต่ sympathetic ไว้เล่ากันทีหลังเนาะ เอาละทีนี้ เราก็ควรออกมาออกกำลังกายทุกวันทุกวันทุกวันนะนะในรูปที่เหมาะสม การออกกำลังกายนี่ต้องคิดว่าเหมือนกับการกินอาหารเลยนะ นะ การทำได้ ต่อเนื่อง ก็จะได้พลังกายพลังงานพลังกายเยอะแยะ นะครับ อ่ะ วันนี้อาจารย์ตะกุกตะกักนิดหน่อยแต่ว่าเอาละ ฟังย้อนหลังฟัง กลับไปฟังใหม่หลายๆหน แล้วก็จะ ดีครับนะ ผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินชูหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีก่อนครับ